ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ เปิดนาทีน้องชมพู่ตาย ถ้าตรงเที่ยงครึ่ง ลุงพลรอด แต่สมคิดเครียด พยานช่วยมีแค่หนึ่ง ล่าสุดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากการไหว้อัฐิของน้องชมพู่เสร็จสิ้น ทางทีมข่าวได้สอบถามลุงชัยพล และป้าแตนระบุว่า วันนี้ได้มาบอกหลานให้ไปสู่สุคติที่ดี ตนอยากให้หลานไม่ต้องห่วงกับเรื่องทางโลก โดยภาวนาขอให้น้องชมพู่ ให้ตำรวจได้ทำหน้าที่ของตำรวจ ป้าแตนระบุว่า ขอให้หลานไม่ต้องห่วง ให้รอดูผู้ร้าย คนที่ทำกับน้องชมพู่ ต้องมาขอโทษน้องชมพู่ ถึงวันนี้เวลามันจะผ่านไป ตนก็อยากจะให้คนร้าย มาขอโทษน้อง มารับรู้ว่าเด็กคนหนึ่ง มีหัวใจ และมีครอบครัว ใครที่ทำกับน้องแล้วก็ให้มารับผิด กล้าเข้ามารับผิดชอบ สำนึกผิดบ้าง จิตใจที่ทำจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ตอนนี้เวลามันผ่านมานานแล้ว ขอให้คนร้ายสารภาพและมาขอโทษ ส่วนลุงพลระบุว่าหากคนร้ายติดตามข่าว เขารู้อยู่แล้วว่าการทำสิ่งที่ทำกับเด็กสามขวบ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ขอให้คนร้ายสำนึกผิด และกล้าออกมายอมรับกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้ ตอนนี้ครอบครัวพวกตนก็ลำบาก คนในชุมชนก็อึดอัดกับการใช้ชีวิต และขอให้คนร้ายออกมายอมรับโทษในเร็ววัน หากเจอหน้าคนร้าย สิ่งที่อยากจะถามคือ คิดยังไงที่ทำกับเด็กอายุแค่นี้ ส่วนป้าแตนบอกด้วยว่าหากจับคนร้ายได้ ตนไม่ได้อยากอาฆาตแค้นอะไรมาก เพราะกลัวหลานจะจากไปแบบไม่มีความสุข ตนแค่อยากให้คนร้ายมาขอโทษ มาสารภาพสิ่งที่คิด ตอนที่ก่อเหตุคิดอะไรอยู่ ทำไม ถึงได้ทำเด็กไร้เดียงสา ส่วนกรณีร่างทรงปู่ศรีบอกเบาะแสคนร้าย เกี่ยวกับชายผมยาวระบุว่า พวกตนไม่ทราบ ไม่คุ้นเลยว่าใคร พยายามนึกแต่ก็นึกไม่ออก ส่วนชายคนลาวก็ไม่รู้ว่าใคร ซึ่งตอนที่ไปหาร่างทรงยอมรับว่าความรู้สึกการสูญเสีย กลับเข้ามาอีก ตอนนี้เลยไม่รู้จะถามอะไร เรื่องการออกหมายจับลุงชัยพลระบุว่า ความรู้สึกลึกๆ หากถูกจับโอกาสคงจะน้อยที่จะสู้คดีได้ เพราะฐานะยากจน เป็นทั้งแพะ ทั้งลา ก็รวมอยู่ที่ตน ความรักที่ทำให้หลานก็เต็มที่ หากต้องสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ นอกจากนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่หมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อไปพบนายบอม แต่นายบอมกลับไม่สะดวกให้ข้อมูล ทีมข่าวได้พบกับนางสาวจุ๋มนามสมมุติ อายุ สามสิบสาม ปี พี่สะใภ้ของนายบอมเปิดเผยว่า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ทุกๆคนในหมู่บ้านไปรวมตัวที่บ้านของน้องชมพู่ ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเกือบๆเวลาเที่ยงตรง ซึ่งช่วงแรกตนก็ยังไม่เห็นนายบอม แต่ทราบว่าเจ้าตัวเดินออกตามหาน้องชมพู่บริเวณสวนยางหลังบ้าน โดยไปกับสามีของตน แต่ตนได้แยกไปอีกกลุ่ม หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสามนาฬิกา ตนได้กลับไปกินข้าวที่บ้านของน้องชมพู่ ซึ่งตนเห็นนายบอมก็กลับมากินข้าวด้วย เพราะเขากลับมาพร้อมกับสามีของตน และออกไปตามหาอีกในช่วงบ่ายซึ่งในการค้นหานั้นไม่ใช่ว่าสามีกับนายบอมจะอยู่ตรงไหนนาน เพราะพวกเขาเดินหาแล้วกลับมาพักที่บ้านน้องชมพู่โดยเดินไปไปมามาตลอด แต่ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาได้มีหมอธรรมมาทำนาย จึงได้ออกตามหากันเป็นชาวบ้านชุดใหญ่ ซึ่งสามีและนายบอมก็ได้ติดตามไปด้วย ซึ่งนายบอมอยู่ในสายตาของสามีและชาวบ้านตลอด อีกทั้งในห้วงเวลาตอนประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงเป็นไปไม่ได้เลยที่นายบอมจะเดินขึ้นภูเหล็กไฟในจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิตและกลับมาได้ทัน นางสาวจุ๋มยืนยันว่านายบอมอยู่ช่วยตามหาน้องชมพู่ตลอด ในส่วนของชายผมยาวหรือคนลาวนั้นก็ไม่มีในหมู่บ้านของตน และตนไม่คิดว่าคนในหมู่บ้านจะเป็นผู้ก่อเหตุ และตนคาดเดาว่าคนร้ายอาจจะเดินลงมาจากภูเขาแล้วมาก่อเหตุ เพราะไม่มีใครเห็นคนร้ายเลย อย่างไรก็ตาม ตนค่อนข้างจะมั่นใจว่านายบอมไม่ได้ทำ ซึ่งนายบอมก็ไม่เครียดกับเรื่องนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร มาพบกับนายแอมนามสมมุติ หนึ่งในผู้ต้องสงสัยเปิดเผยว่าในช่วงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตนไม่ได้ไปหมู่บ้านกกอก แต่ตนอยู่ที่บ้านในอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ก็เป็นช่วงเวลาที่ตนไปสร้างซุ้มไม้ ขายกาแฟที่บ้านเพื่อนข้างๆ และกลับมากินข้าวที่บ้าน ซึ่งเรื่องนี้ตนก็ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว และคิดว่าน่าจะจบตั้งแต่สอบสวนตนแล้ว เพราะหลังจากให้ข้อมูลไป ตำรวจก็ไม่เคยเรียกไปสอบสวนอีกเลย อีกทั้งตนก็ยังมีแม่เป็นพยานว่าตอนนั้นตนกลับมากินข้าวที่บ้านจริงๆ นายแอมกล่าวต่อว่าตนยืนยันว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม อยู่ที่บ้านในจังหวัดสกลนคร และเพิ่งไปโผล่ในพื้นที่ตำบลกกตูมในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคมเท่านั้น ซึ่งเป็นวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้ว แต่ตนก็ไม่รู้ว่าขณะนี้ตนหลุดจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วหรือไม่ เพราะตำรวจก็ไม่เคยแจ้ง และตนก็แทบไม่ได้ไปทำงานเลย เพราะยังรอเจ้าหน้าที่เรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติม แต่ตนก็ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ และตนก็ไม่กลัวด้วย เพราะคนเราไม่สามารถหนีความจริงได้ ด้านนางป้อมนามสมมุติแม่ของแอมเปิดเผยว่าตนยืนยันว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ลูกชายตนอยู่ที่บ้านในจังหวัดสกลนครแน่นอน ซึ่งลูกชายทำงานคือทำซุ้มไม้ขายกาแฟ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา และกลับเข้าบ้านนอนซึ่งในช่วงเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงได้กลับมากินข้าวที่บ้าน และไม่ออกไปไหน ซึ่งลูกชายไปหมู่บ้านมะนาวตำบลกกตูม ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม เพื่อไปปลูกต้นมะม่วงที่บ้านเพื่อน และเดินทางกลับ มีคนรับขึ้นรถจนมีคนเห็นและตกเป็นข่าว คือในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่ เพราะลูกชายแทบจะไม่ละสายตาตนเลย แต่ถ้าจะไปแอบก่อเหตุก็เป็นไปไม่ได้ เพราะระยะทางไปบ้านกกอกนั้นไกลมาก ด้านนางป้อมกล่าวต่อว่า หลังลูกชายตกเป็นข่าว ก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจมาก เพราะครอบครัวตนทำธุรกิจรถรับจ้างเกี่ยวข้าว ก็กลัวว่าจะไม่มีใครมาจ้าง และลูกก็ค่อนข้างจะเครียดกับเรื่องนี้ ทีมข่าวได้เดินทางไปยังบ้านของนายสมคิดผู้ต้องสงสัยแต่เจ้าตัวไม่อยู่ โดยทีมข่าวได้พบกับนางเวนามสมมุติ แม่ของนายสมคิดเปิดเผยว่า ตนจำได้แม่นว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ลูกชายตนอยู่ที่บ้านเพราะป่วยไม่สบาย ในช่วงสาย ลูกชายก็ตื่นไปนึ่งข้าวเหนียวและกินข้าวตามปกติ ส่วนเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ตนก็จำไม่ได้แน่ชัดว่าลูกชายทำอะไรบ้าง แต่เขาก็น่าจะนอนอยู่ในบ้านชั้นสองไม่ได้ออกไปไหน เพราะเขาไม่สบาย และนายสมคิดก็ไม่ได้ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่เลย ซึ่งตนก็ยังถามเขาว่าทำไมถึงไม่ยอมออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่ แต่ลูกชายก็ให้เหตุผลว่า เพราะถ้าถูกแดดร้อนจัดจะทำให้เป็นผื่นคันทั้งตัว ซึ่งตนก็รู้ดีว่าลูกชายเป็นเช่นนั้น เพราะที่ผ่านมาตนก็เคยต้มน้ำสมุนไพรให้อาบเป็นประจำ นางเวกล่าวต่อว่า หลังจากลูกชายถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัย ตนก็ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจมากๆ ที่มากล่าวหาลูกชายเช่นนั้น เพราะตนเชื่อว่าลูกชายไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับน้องชมพู่เลย เพื่อนบ้านทนไม่ไหวพูดแล้วนิสัยที่แท้จริงลุงน้องชมพู่ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาทีมข่าวได้พูดคุยกับนางนลินเงินนามหรือป้าถอนชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งเป็นพยานยืนยันให้กับลุงชัยพลว่าตนพร้อมที่จะเป็นพยานในศาลให้ลุงชัยพล หากวันหนึ่งถูกออกหมายจับ เพราะเท่าที่ตนรู้จักลุงชัยพล ไม่น่าจะเป็นคนที่ทำเช่นนี้ได้ อีกทั้งช่วงที่เกิดเรื่องตนอยู่กับลุงชัยพลเกือบทั้งวัน โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ช่วงที่ชมพู่หายไป ตนก็อยู่กับลุงชัยพลที่ไม่มีช่วงเวลาที่จะไปทำได้ ทางนี้หลังเกิดเหตุตนก็อยู่กับลุงชัยพลเกือบตลอด ไปไหนมาไหนด้วย อยู่ด้วยกันจนไม่มีเวลาที่จะปลีกตัวไปไหนได้ ส่วนตัวรู้สึกสงสารลุงพล โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาปิดล้อมบ้าน ตนเห็นภาพแล้วก็รู้สึกเห็นใจ เศร้า ไม่คิดว่าลุงชัยพลจะมาเจอเรื่องแบบนี้ ตนไม่กลัวที่จะขึ้นศาลเพราะคิดว่าลุงชัยพลเป็นผู้บริสุทธิ์น้องชมพู่ให้เลขสามตัวอึ้งตรงทะเบียนรถตรงกับหลวงปู่เดือนชัยเป๊ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วสำหรับการประกาศรางวัลประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ล่าสุด พ่อแม่น้องชมพู่ได้บอกกล่าวกับน้องชมพู่ให้เลขมงคลกับชาวบ้าน เพื่อเป็นการตอบแทนให้กับคนที่ส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัว ให้แม่ได้จับตัวเลขแม่นๆในจานมีหมายเลข ศูนย์ถึงเก้า จัดเตรียมไว้สองจานปรากฏว่านางสาวิตรี จับได้เลขหก ส่วนนายอนามัย จับได้เลขเก้า ซึ่งปรากฏว่าหลังจากจับเสร็จ เลขที่จับได้ดันไปตรงกับเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่พ่อแม่ขี่มาวัด ซึ่งทะเบียน หนึ่ง กม สามเก้าหกสาม สกลนครทั้งนี้นายชัยพลลุงน้องชมพู่ยังได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้ทีมข่าวดู โดยลุงชัยพลระบุว่าสลากที่ซื้อครั้งนี้คือ สามเจ็ดเก้า ซึ่งสามมาจากอายุของน้องชมพู่ ส่วนเจ็ดเก้ามาจากบ้านเลขที่ตัวเอง ซึ่งไปตรงกับเลขของหลวงปู่ที่เคยให้ไว้ ศูนย์เจ็ดเก้า ส่วนป้าสมพร ซื้อสลากเลขท้าย เก้าสามสี่ เนื่องจากหาซื้อเลข แปดศูนย์สอง ไม่ทัน จึงเลือกที่จะซื้อเลข สามสี่ เนื่องจากเป็นเลขของช่องอมรินทร์ทีวี ซื้อไว้สองใบ หากถูกรางวัลก็ควรจะนำไปทำบุญก่อน หลังจากนั้นก็จะนำไปทำศาลาการประเรียนให้กับวัด ที่ผ่านมาซื้อไม่เคยถูกเลย ครั้งนี้หวังว่าจะได้